เอา เพิ่นเบานะบอกกระไดแค่ว่าเพิ่นเบาบ่ดี
บอกกูไปซักน้ำหนัก
เออบอกเพิ่นกันมันก็ต้องแม่นหลังต้องไปซักน้ำหนักต้องไป
วัดความดันเออ
วัดความดันต้องส่วนสูงต้องเฮ็ดเด้
กูก็ไปสร้างมากูไปสร้างมาแล้วมามาด่ากู
เอาได้ไหมหยัง
ว่ากูเฮ็ดแต่สร้างแตกอีก
เอาก็จะได้ตาสร้างแตก
ก็บางกูนะเนาะเหยียบขึ้นขาเดียวมันก็แตกตัว
สรุปแล้วบัดนี้ฉัน
ไปหาหมอแล้ว
หมอว่าเป็นหยัง
โรคเกา
นานกูบอกแล้วมันพอหมอห้ามบ่บาดนี่ห้ามหยังบอก
ห้ามกินไก่
นั่นล่ะจำครับหมอใบโลกเก้าห้ามกินไก่
จะพวกสัตว์ปีก
ที่แรกก็ว่าจะงดแหละมือเว้นนี่ผู้ชายไปซื้อของมันไก่มาฝาก
เอาเกี่ยวหยังกัน
กูย่านเขามาหักกูเรียกหอดกองโฟม
กินให้เขาเบิ้ง
โอ้ยเนาะ
เพราะถ้ากูกินอิ่มแล้วเขาหนีจากกูน้อยไหลอยู่ผู้เดียว
บาดคือทอดเขาจนว่าหายอีเมีย
กูปวดขา โรคอีหยังก็มาขึ้นท่านตาแต่กูว่าเข้าใจกัน
โอ้ห้ามกินซับปีก
อ๋อ อืมครับ
ไม่อยากกินทอดเครื่องบินเนาะ
เออ
อีห่าเครื่องบินไม่เป็นสัตว์ปีก
นี่ยัง
ตากะแตนก็จะเป็นสัตว์ปีก แพ้เธอสะอ่อนพี่น้องหลายบ่
หลายเหรอเนาะ
เออเมื่อนี่คอดเป็นอย่างจังหลายเด้อเอ้ย
หลายแต่ว่าได้เสียค่าบัตรจากบาท
เอาคัด คัดสมมติว่าเอ็มสักกะสีเก็บบัตรเด้อ
เฮ้ยมันจะมีพอสามคนมาเบิ่งขนาดนี้
แหวกสาร
เฮ้ยมุกูเฮือนเลยมุกุอลังการโชว์เลย
เอออลังการโชว์
ไปล้ำอยู่เป็นสบู่โอ้ยบุญหนาฝาคัง
เอาแบบไหนคะ
เหมือนขึ้นมีคนอยู่สองร้อยคนประเทศไทย
เอาอ้นหนาแบบไหน
อุ่นหนาแบบสองร้อย ได้กันที่ได้เราเขาพาไปตายเฉยเลย
โอ้ย
นั่นเห็นบ่บัดนี้
โดนโดนมาแท้ไงเบ้าได้ไปยังไง
เออไปยังโดดๆเขาจะได้มาเถื่อคือพายืน
เพิ่นบอกให้จ้างเฮา
เพิ่นสิจ้างอยู่แต่ว่าเฮาบ่วาง
เนี่ย
เฮาบ่ได้มาเท่านั้นแต่ว่ามาพายืนนี่แปลกเด้แพ้
อย่าง
เห็นว่าพี่น้องเพิ่นนางเบิ่งหมอลำบ่คือหม่องอื่นที่เฮาไปบ้านมาเด้
เออ
ออกมาแตะโดนแล้วท่านได้เงินจักบาทอยู่
อะ เป็นอะไรจังหวะสั่น เมื่อคืนมีเสียงวิหคเรียนดูอำเภอรัตนวาปีจังหวัด
เมียนรัตนว่าปีน้องค่าย
จ้า
คอยเรียนอยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อารักขาโซเรียนอยู่ศรีสะเกษอำเภอปางกู
ค่ะ
เดินทางมาจากศรีสะเกษมาวัดนี้เดินทางประมาณสี่ร้อยกว่าโล
โอ้ยบอกไปทั่วเลยพอ
เนี่ย
กูเคยขับรถจากศรีสะเกษมาพายุนแค่สามร้อยห้าสิบโล
มึงสามร้อยห้าสิบกูสี่ร้อย
มึงก็สิขับหอดสี่ร้อย
กูลบดัน
เอามึงหลบใส่
ฮะ
มึงหลบหมองไหนเนี่ยหมองเดียวกับกูบ้อง
แม่นเหมือนผมแม่งพ้นคุณ เมื่อนี้มายามพี่น้องข้างอำเภอพายืน
อ่า
จ้างไว้แต่หลายเดือนหลายปีแล้วเนี่ย
เออเพิ่นเป็นอย่างขึ้นใจกลางเฮ้าเฮ้อ
ขณะอื่นมาว่างก็เลยบอกว่า
คณะ
หมอลำเสียงวิหคพยายามพี่น้องปีนี้เคยมาเทนึงแล้วอยู่หมองนี้เออเคยมาเทนึงแล้วมืออื่นระเบียบ
เมียน จ้า
เมื่อนี้เสียงวิหค
ค่ะ
อ่ามีการจัดงานยิ่งใหญ่พี่น้องพอยืนจัดงานสุปีสุปี
ก็อ่านสัน
เอากูเคยมาเบิ่งอยู่ปีเนาะ เมื่อนี้อยู่น้ำกันจนนอดซอดแกง
อ่า
ยาหนีเมีย
เอาก็บ่อยพันหนีเมีย
มารับมาเลิกเนี่ย ขนาดนี้บ่เลิกไง
เอาก็อ่านสัน
อีหลีเด้ไปรับอยู่หนองบัวลำพู
เอาเป็น อ่า
เจ้าอาวาสให้เลิกหกโมงเช้า
เมียน
หัวหน้านกขึ้นกุฏเจ้าอาวาสเลย
ฟาดขึ้นไปรับเงินค่าจ้าง
ไปเถียงล่ำจนฮอดเจ็ดโมง
เอาป่านั่นพูดสิ
เอ้ยมือนี้ล่ำเรื่องเกาหลีผีน้อย
จ้า
แมน
เนื้อเรื่องจะเป็นไอโศกเป็นโศกไห้เป็นไห้
เมียนให้
ไปล่ำอยู่ลอยเอ็ด
เป็นจังไหน
โบสโศกเมื่อนั้นพวกเฒ่าทั้งหนาหันไห้แซ่ซะแม่เมื่อเศร้าหลวงพ่อก็ยังไห้อีก
ป้า หลวงพ่ออินกับบทอีเม
นั่นเลิกนั่นได้สันเขา
หลวงพ่อเป็นเบาหวานอีกต่างหากบ้านนั่นน่ะ
ขณะนี้บ่เลิกไงแล้วก็ที่บอกให้
<laughs>
นี่ฉะนั้นอยู่ร่วมกันจนฮอดซอดแจ้ง
จ้า
เมื่อนี้มีหมอลำ
ค่ะ
แล้วก็มีมวย
โอ้ยบอกทวนถีบเลยถอเพ่ใหญ่ เมื่อนี้มีหมอลำคณะเดียวคือเสียงวิหคบอมีมวยค่ะ
มีมวยคู่หนึ่งกูไปเบิ่งมาแล้ว
คู่ไหน
กูกับผัว
ฮะ
เอาเป็นบ้าอีหยังมาดิจะหาตีหาคากัน
มันหึงใหญ่ไหมล่ะ
หัวหึง
เออกูก็รู้อยากอยู่หรอกว่ากูบ่งามแต่ว่ากูแซ่บเบอร์
ปานผงสุรสอรรถเนาะ
อืม
ว่าบางดูสาเหตุแม่งคือได้หึงกันได้ตีกัน
เอามึงมึงเห็นหมองจอดรถบัสป่ะ
เออจอดรถบัส
นั่งกินเขาครับผัวอยู่ท้ายรถบัส
นั่งกินข้าวอยู่ท้ายรถบัส
เออบัดนี้ผู้ชายบ้านพระยืนและยางไก่
ผู้ใส่บ้านพะยืนพะย่างกาย
เพราะผู้ชายยางไก่กูว่าครับผู้ชายคำเดียวเท่านั้นผัวกูตีนยันล่มทวน
มึงเบาคำใด
สี่ใหญ่แน่
อีบ้าเอ้ยเนาะ
ไปอย่างอ่ะ
ไม่จะไปบอกกันมาสี่เจ้าของต้นหาผัวเขาก็หึงตัว
เอาจะไม่ตีกูยังไงบางนั้นสี่กูสักคนเป็นอย่างแกงตี
โอ้ยซอยเขาสีพนันสิมีชีวิตได้ขึ้นมาหาผู้ตูบระบาดนี่
ว้าย
เป็นตา
เอาเอาเอา
นั่นกูบอกเลยเวลาขึ้นมาอย่างโทรศัพท์ขึ้นมาเลย โทรศัพท์ไป
เออมาแมนของฉันชัดไปได้เต้นพุ่น
พ่อแม่ของกู
เพราะเป็นของกูตีสัน เออเออพี่ขา
ไม่หยัง
กูไม่ได้โทรศัพท์ขึ้นมา
อ่ะ
บอกมึงเอ้ยลืมยี่หลีตี
มึงมามีเครื่องสองติ
โอ้กูลืม
อยู่ใส่
เขายืดไปไหนกูลืม
ไอ้ยืด
ไอโฟนสิบเจ็ดสีจีวรผ้าหนึ่งตี
เออใส่งวดว่าเหมือน
ถือยืดเร็ว
เออดีใจแล้วกูเราไปยังกูไม่ได้ใส่งวดต่อเลย
โอ้ยแต่ เป็นหอดผู้บริหารเป็นหอดหัวหน้าผู้นำทีมงานอลังการโชว์โทรศัพท์ผู้ที่ถือยืด
เอามันไม่มีเงินจ่ายมันก็ยึด
โอ้
เอามันกูยืมรับนะจ๊ะ
เอา ยืมรับได้ไหนเดี๋ยวนี้
มันโทษเขานี่ละกูบังคับแล้ว
อ่ะ พระจับกูกะสิโทษเอาเอา
เอารูปผู้ใดอยู่ไหนก่อน
รูปกู
รูปมึงจีนี่
รูปกูตอนกูเป็นตัวเขาว่ากูเป็นผู้ใช้
อะ รูปไม่ยังมันคือกับปลอมหาวเถอะ
หามเฮ้ยเนาะรับรถ
อ้าวแม่มึงมือนี่ถืออีหลี
ตายเพราะบาด ตายเพราะ
ไม่ยังอีกวัน
มึงก็มายืนใกล้โพดใกล้โพด
อีแพ้
มาพูด
ไม่ยังอีกวัน
มีมันมุ้ยเปียดเกียบออกตากู มึงเห็นอย่างบางเรื่องนั่น
รับโทรศัพท์
หลักโทรศัพท์มันเข้ามาสูดค่อยๆ
โอ้ยเติมเน็ตสองร้อยมันแรงขอโทษ
ขนาดเติมเน็ตสองร้อยยังแห้งป่านนี้ส่วนเติมสี่ร้อยกูสิไม่ได้เส้นใบตายพูตีไว้ รับ
โอ้ไปหยัง วินติคือจังไหนค่ะ
เดี๋ยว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 
อืม
มีตลับซิมกูแตกเลยบาด เอารับรถใหญ่ โอ้ยแสดงว่าเป็นฝรั่งนี่เนี่ย
อย่าง
แพ้โตเจ้าของด้วยไอ
โอ้ย
ที่ปอบนี่ก็ได้เนาะ
คนละไอ ค่ะแพรวาค่ะ
บุยสื่อแปลว่าปนาวันผาฮีมอน
ค่ะ ค่ะอยู่พระยืนค่ะ เอาเอาเมื่อนี้จี ค่ะอุ้ยฉันลืมขอโทษหลายๆค่ะ
อ่า
ค่ะได้จัดการให้เนาะเลิกเลยจัดการให้ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
เอาเอ้ย
เออ
ผู้ใดโทรมาคือมีแต่ค่ะกับขอบคุณ
ขอโทษมาท่วงขาไฟ
เอามาขัดใจดิ
โอ้จักแล้วโอ้จักบางไหนโอ้จักเลย
เอาเดี๋ยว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 เขามีสายซ้อนเขามาดันรับเนี่ย พอได้กินกูดอกรอบ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะแพรวาคนเก่าคนเดิมค่ะ หืม เอาอยู่พายืน
เออ
หมอลำเสียงวิหค มึงจะมามาทัน เอาอีนี่กันเลยจะมามักเสียงวิหคคือกูแท้ฮะเนี่ย
ฮะ
เออฟรีฮัทฟรี
เอองานฟรี
โคตรหลาย
เออคนหลาย
หมอลำประมวลออกแต่ว่าโคตรอะไร
นะ
เออมาลวดเอาเตยสอดแจ้งดิ
เออ
บ้านนี้มันมากมวนตัว พอคอยล่ำคอยหยังดอก
เมน
เตย
เออยัง
เออ มึงมาถือว่าสั่น
เออบอกมันเนี่ย
เออเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูส่งโลโก้ให้
location
ตำแหน่งไหม
ตำแหน่งเขาเอิ้น location โลโก้เขาเอิ้นพวกป้ายจังสี่แม่โฆษณาจังสี่แม่
เออเดี๋ยวกูส่งโลชั่นให้
location
แค่ถือ
เอาจังสี่ห้องสัน
อย่าง
โล
เออเดี๋ยวกูส่งสิบขีดให้
นี่หยัง
เดี๋ยวเป็นอย่างสิบขีด
โล
หากินง่ายเนาะ
เออมาโลด ค่ะกูถ่ายอยู่นี่ละ เออเออได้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 โอเค อ่ะจุ๊บจุ๊บ
ว้าว เอาผู้ใดพ่อแม่
มู
ผู้ใด
อีมัดอีมัด
มัดไหน
มัดตาสัง
บอกบังเอิญ
แต่ว่ายืน
คนจะมาซื้อมาตาสังกันคือว่าที่ส่วนผู้ฉันไปเบิ่งหมอลำ
ไปจะต้องไปนี่ละ
เออถ้าฉันไปเบิ่งหมองไกลๆเฮานี่ล่ะเนาะ
ไปเบิ่งคณะไหน
เอาหมอลำเสียงวิหคนกพงศ ไม่ยังบัดนี้
เอางี้ดิ
ถึงแม่นดังเปียบาดจะวิหาร
ไปมือมือเสร็จแล้วเห็นหยัง
เพราะแล้วปืนว่าอยากที่จะไปเบิ่งเสียงวิหค
เอาเสียงวิหคอยู่ใกล้ที่สุดเดี๋ยวไม่อยู่เล่านอก
โอ้ยไปเล่นมือล้อดังกูกูมาไปเบิ่ง
เอาไปยังมึงแค่สิว่าไปเบิ้ง
เสียงคือฉี่นี่
อ่ะ
เสียงผู้ใดเดี๋ยวนี้คือขี่
เพราะหนาคณะมันเลย
เพราะหนาคณะมีสองคนผลนะ
โอ้ยมีแปดคนกับเสียงเดียวกัน
เอาเสียงนกก็จะ
โดยเฉพาะเสียงนกพงศกรนะ
เป็นยังไง
กลัวเมื่อบีบดักไก่ของมวนก็นั่นเลย
ใช่ปะนั่นน่ะ
กูจะบอกว่า
มึงเห็นหยัง
เอา
เก่าจะได้จะเก่าสั่น
เอาขั้นแรกกับเก่าตัว
คือมาเก่าทั้งหลังพี่
มึงเป็นบ้าตีผู้นึงเก่าขั้นดีสิกูเก่าดักก็เลย
กะเกาหีน่ะให้ไปเรียเก่าอยู่ทางหลังเวทีพุ่น
โอ้ชอบกูยังไปฮอดกับเสาขั้นนั่นแหละ
เฮ็ดจะได้จะสิบ่น่าเกลียดมาดิ
เล่นก็มึงนึงดิ ไปเบิ้งคณะไหมเบิ้งคณะไหมซะ
ไปเบิ้งคณะไหนเอา
กูตั้งไม่ดีมีสองคณะที่จะไป
คณะแรก
ใจเกินร้อยบอยสิริชัย
คณะที่สอง
บอยสิริชัยใจเกินร้อย
โอ้ยอันเดียวกัน
โอ้ยถ้าสิไปใจก็ไล่ก็สิไปนับก็ได้ดอก
มึงฆ่าอย่างบัดเนี่ย
พอมีเงินแจ็คบาท
โอ้ย ทุกวันนี้สักกามาคบกับกูเนาะ
ฮะกูทุกกูกับพีทบาทนี่
เดี๋ยวกูโทรบอกแม่กูก็ได้
บอกว่าเห็นหยัง
ขายเขามาเหมารถ
เอาปา โซ่ปนันน่ะ
คันไปเบิ้งใจเกินร้อยมีเท่าไหร่กูซื้อสู้กินเหมือน
คันกูพาไปเบิ้งเสียงวิหคล่ะ
ไม่ได้แดกของกูดอก
คันไปเบิ่งหมอลำนี่สิบ่ตีกันผมตาแหลกปื้อๆอีกติค่ะ
ตีเขาไผ่ค่ะ
อากับผัวเนี่ยผัวเธอหึง
โอ้ยไปเบิ้งค่ะมันนั่งอยู่ท้ายรถบัสไห่วื้อๆอยู่หันค่ะ
เอาไปจ้า
ไปยังจังไห้
ถึกซอกกู
เอาปาเฝ้าอยู่นี่พ่อย่านผัว
โอ้จือพยานนี่ยังขันกูศูนย์กันนะพ่อกูกับเอิญพี่ไอ้ค่ะ
เออเอาเอาจังสิถ้าฉันไปเบิ้งแกก็ไล่เจ้าเลี้ยงลูกคอย
เออ
ไปสั่น
ไปก็แตกกันแล้วไปน้ำกัน
กระเทยซูมือนี่ไม่ได้บ่มางานสากอยู่
อะไรตีกันเลยพี่ ไปล่ะ
ผู้ไหนแม่
เออตีกัน
ไม่
เนี่ยเนี่ยอีแม่ ไปจังไหนเนี่ย
เพื่อนฝูงจะลงมาเดี๋ยวถึงลูกหลง
มึงอีไปไหน
เมืองหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำไปเบิ่งหมอ
เพื่อนฝูงจะลงมาเดี๋ยวถึงลูกหลง
นี่ไก่ในหน้าซุปกระเทย
มึงอีไปหาบอกไหนอยู่หมอลำ
ไปหาไปละมาพวน
โอ้ยมึงยังมีหนามาอ้างกับกูยังสิอีกนั่งกินเขาวรับกันอยู่ดีๆอยู่ไทยรถบัส เห็นผู้ใส่อยู่พอยืนย่างไก่บอกแน่น้อยเขาเขาเนี่ยพ่อได้อยากกินเขาบอกสา
กูบอกว่าอย่าลงมามันจะถึงลูกหลงอีคุ้ย
ตีมันซะ
มึงอ่อยอ่ะนะบอกแพ้
ไอ้ว่าไอ้อะค่ะ
โอ้ยอ่ะ
แล้วมาตีกูให้ยังเขาสีกูก็ไปยังจะตีกู
กดโอ้โห กดตี
ไปเนี่ยไปเนี่ย
พี่น้องไฟเดือนครับผัวกับเมียคุณนี่คดีตีกันมาตีครับขามาตายยังยังคุณได้ค่ะตำรวจจะใส่ซอยเจ้าหน้าที่ยุสา
หุบปากอีกกันเฮ้ย คุยสิ ว่ากันเด้อ
ไทยกระเทยครับ
กะดีเด็กกระเทยตัวเด็
ผมชายแท้ครับผม แมนแมนเตะบอลครับผม
เป็นไส้แท้
ครับ
ผู้ไส้ยังก็แต่งตัวสิ
มือนี้วันเกิดเมียผมผมแต่งแฟนซี่ครับ เมียผมมักแบบนี้พร้อมครับ ฮ่า
แม่ จะเป็นกระเทยพ่อแม่ติ
กระเทยแบงบ่อยคุ้ย
วันเกิดเมียเตะ
ครับผม
โอ้
กระเทยนี่ผมสร้างคืออย่างนี้หลานผมเป็นตุ่มติ่งผมเตะขอปลาได้ครับ
โอ้เขาว่ามันกระเทยสั่นแล้วไปแต่ถ้าสั่นอ้ายไปอ้ายไปยืนในตรงนั้นนะครับแต่ผมจะเคลียร์กับเมียผมก่อนครับผม
ครับครับ ครับค่อยเบ้ากันเด้อครับเด้อ
ครับผมครับครับ
ครับผมครับผม
ส่วนมึง
เป็นหยังก็เอามือมาคำกูแบบนี้
กูเอาตีนนะเนี่ยนะ มึงจะเอาแนวกู
มันออกมาได้ดอกเขาหลายบาดนี
กูไม่ได้หมายเอาความมาเอาจังสัน
เอาแค่ไหนอีก
ถ้ามึงเป็นแบบนี้มึงเลิกกับกูไปเลยผมแพ้
มันเลิกมาได้ดอก
เพราะเป็นยังเลิกกูได้
กูเปิดหน้าหลายทงแล้ว ขันมึงว่าอากูมึงอยู่รับกูจะแตกดี
กูสิบอกยังไว้นะบอกแพ้ กูไม่ได้มักกระเทยเว้ย
เอา ขันมึงว่ากูมึงอยู่รับกูอย่างเหรอ
กูล่อใส่เงินมึงซื้อ
ก็ย้อนกูทุกข์ลงเรื่อยๆ
มึงฟังมันเต็มซองหูมึงบัดนี้ ต่อไปนี่กูเศร้าสีด่างดำๆของมึงแล้ว
โอ้ยปวดร้าวมาก
ต่อไปนี่กูจะสีหี หีนั่นนี่กูจะสีมึงจำไว้
มึงก็บอกขึ้นมาแต่อะไร มือมือกูที่ไปพาอีมึงว่าสีกูที่เหยียบคอเมื่อ
เฮ้ย กูเฮ็ดมึงหน่อยได้เนาะ
ก็เป็นอะไร
มึงจะไปต่อปากต่อความกับมัน
บอกกูอยู่คณะกูก็ดีกว่านี้ กูแลนมาอย่างเนาะ
นั่งเลยเหรอ โอ้ย
ไปไปบัด
มึงยังบ่เศร้าเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวนี้กระเทยขนาด
ไปไปอีจงอีจงไปแพ้
ไปแล้วนะที่แพ้
อีแพ้
แพ้โอ้ยเพื่อน
ลุก
อีห่ามึงเอ้ยมึงคือสัวให้แท้สันมึงไงก็มันผุนมึงก็มาสอกเฉยข้างมันขึ้นรถ
กูจะตกพี่อาจะบาดซะ
ไม่ใช่ว่าตบกูเห็นยังมัน
นี่แกมานี่
อะไร
เพี้ยนฝูง
ว่า
สูฟังคำกวยสูจำคำกวยนะ
ให้จำมายังไงคะ
ผู้ชายตีแสดงว่าผู้ชายหัก
โอ้ย ไปอีผากเลยเนาะ
โอ้ยเนาะมันกะตีมึงเหือมึงแห้งโพด
เขาเรียกว่ารักแบบรุนแรง
ป๊าดมันเถียงซอยปูไส้พี่แม่ถ้าเขาเอาปืนมายิงมึงตายแล้ว
เขาเอิ้นว่าฮักจนตาย
สอนมันดูสา
โอ้ยมันไปจากสัตว์เนี่ยพอลุง
ลุงพอเมื่อกี้ ไอ้ห่านี่แม่ เอิ้นเย่เอิ้นหยังกูมาเขียนแล้วมันก็ลุงลุงอีกพี่อีเท่าๆพี่เอิ้นลุง
ไม่อยากในน้ำสันบัดนี้
มันมาเป็นอย่างนั้นนะคะคุณพี่
เออพูดพอคุยกันยาว
เขาเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยเขาต้องหูจักซอยเหลือป้องกันเจ้าของ
เอาเมื่อเสกกูไปตีเขาจากไหนฮะเขาเจ็บกูจะอยู่แบบไหน
เออ
โอ้ สิตายแล้วเขายังห่วงเขาอยู่ ปัว
ผู้
โอ้ย
เอา
เขาเอิ้นถึงแล้ว
อาปะเขาเอิ้นเจ้าของพอลุงคือเป็นเขาเอิ้นซะ
โอ้ยบนเบิ่งกับของในส่งผมกวนบอกเท่าบอกให้ เส้นงอกเส้นงอกแล้วผมนั่น
เอาข้าวบอกไหม
ไม่หยังตา
ขอสิมาสู้เจ้าแป๊กนะแม่
ป้าจังได
สมมตินะ สมมติว่าท็อฟฟี่เป็นผัวใครนะ
มึงจะหันมันบ่
ให้มันแม่โคตรพอเนี้ยแม่มันมาหลดคนเขาเลยจะพ่อจะเจอแล้วจะให้เห็นของ
นี่นี่ก็มาคนอยู่เทิงนี่อย่าไปหัน อีสาอีสา
หยุด
กูไปมันหอดใส่หัวพื้นกูแล้ว
ไม่ได้มาปืนมาให้ได้ยิน
โอ้ คือกดตีนแต่ว่า
หยุด เขตอันตรายห้ามเข้า คุณจะตีใคร
กูเสียวอาลีฟาดปากมึงนี่
เฮ้ย แกเก่งกับวัยรุ่นพยืนครับ ถ้ากูไม่เก่งจริงกูไม่กล้าเอาเมียครับ
พี่
ไอ้ที่หัวพ่อเขาจะฆ่าคอยอยู่นี่ ซอยกันก็เป็นหยัง
ฝากไว้ก่อนนะมึงอีกกระเทย
อุ้ยมันต้องฝากดอกมาสี่รู้รถ
อิสา
อะไรคะ
อิสัต
เขาว่าหนูเป็นกระต่าย ตายแล้วอีจอกจอก
เป็นอย่างนี้นี่ มึงยังเหรอ
เรียนไม่ยังครับ เรียนไม่ยังครับ
เรียนมาอย่างครับ
ครับผม ไม่ได้เป็นกระเทยคือซุมนันเด้อครับ
ไม่ได้เป็นกระเทยบ่ครับ
ครับผม
มึงคือแต่งตัวสิสัตว์
อัน
ตายแล้วอีจอก
มึงตีกูไม่ละสัตว์
เมียมันนี่กระเทยอย่ามาคือแม่งแม่
เห็นกูผอมๆแบบนี้กูสู้ตายนะไอ้เหี้ยเอ้ย มึงมาดิ มา
ขอโทษครับไอ้ครับ
ง่ายรอแรกกับกูแล้วสมรักคำสิงกับพอกูเด้อ
โอ้ ผมขอโทษครับโอ้ย ไอ้ก็บอกผมตั้งแต่แรกเว้ยว่าไอ้โอ้แม่นกระเทยเนาะกระสันเขาเป็นหมู่กันแต่แรกแล้ว
ลูก เออลูกศิษย์นักมวยเหรียญทองมวยโอลิมปิกกูเด้อกูน่ะ
เตี้ยโอ้ย
เตะบาทเดียวท่านเด้
โอ้ผมขอโทษผมประกล้าครับไอ้หรอกไอ้เดี๋ยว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 
ฮะ
เบิ่งผู้สาวจบนั่นด้วยนะ
เอาปืด
ปาด มีแต่ผู้งามเลยเบิ่งดู
เธอครับ รักนะครับเธอ
สอรอแสเหลียจิมาตัวกูพ่อซ้ำนี่ หีแม่งบ่ กูมาเอากูได้มือนี่
เมื่อมาแล้วก็มาเอากูโลน
อีสา
ไม่อยากอ่ะ
สา
ไม่อยากอ่ะ
มึงเห็นเกือบกูป่ะ
อ่า เอ้า
อะไร
กูเจ็บ
เออเจ็บไปชนเจ็บหาเกือบกูซะก่อน
อ้าวพ่อได้เป็นห่วงกูตีแพ้
อีสาเกือบกูซื้อสองร้อยชีวิตมึงไม่ได้ซื้อจากบาทเนี่ย
เอามักกูศูนย์คักแต่บ้านนี้มึงไม่ได้เสียดายชีวิตมูมึงตีเดียวนี้
มีเธอแต่แม่กูตายกับว่าเสียดายเท่าเกือบเสีย
นี่นี่พ่อให้กูศูนย์ปานตำรวจตั้งได้อยู่นานถ้าออกมาอันเพ้อเทเดยวนี้
นี่นี่นี่
โอ้ยไม่อยากอีก
เขาตีมึงแห้งมา
โอ้ตีแห้งกันแล้วแต่ว่ากูฟ้องไม่แย่นั้นหัวขวนกูอยู่ไหน
มานี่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  นี่แหละมึงจำคำกูไว้
จำว่า
ผู้ชายตีแสดงว่าผู้ชายฮัก
โอ้ผัวมึงจะเป็นหักกูคักเนาะ
นี่
อะไร
เธอ
ทอดไหนอีก
นั่นแม่นางเงิน
นั่งอยู่ใส่
นั่นเสือดำ
เสือดำคนไหนมาหลายดำ
นั่นนั่นนั่นใส่แว่นตาเห็นว่าควบมึงนั่นนั่นนั่นเสือดำ
โอ้เสือดำใช้แว่นตานั่นน่ะ
เออนั่นนั่นเสือดำนั่น
เอา
นั่น
เออนอกเขาเห็นอย่าง
สีแกนะ
ว้า โอ้ย